แล้วใครเดินหน้าทำไมสไลด์อย่างนั้นนะดีว่ะ
ของของของน้องของขวัญนี่ปืนอาก้าอะไรอ่ะ
M4 ครับ
อ๋อ M4
หากระสุนมันโคตรยาก
ยังไม่เคยเจอเหมือนกัน M4
พรุ่งนี้ไปเมืองเล็กลงใต้เลยนะ
โอ้โหตอนวิ่งวิ่งอยู่นี่พี่โหลดกระสุนได้ด้วยยังไง ต้องหัดไว้ต้องหัดไว้ จุ๊บบางทีไปหน้าด้วยวิธีการโผมีเขาเรียกโผ วิ่งเสร็จแล้วก็มาหมอบ จากหมอบก็ลุกขึ้นมาวิ่งแล้วก็หมอบอีกทีนึง เขาเรียกว่าเคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผ
อันตรายอย่างมากเลยนะเนี่ย แบบว่าวิ่งวิ่งมาแล้วเจอศัตรูแล้วยิงเนี่ยมือมันสั่น
ใช่ sniper ต้องอยู่นิ่งๆเลยแหละ
มือมันสั่น เช็คเช็คเคลียร์
ไม่มีสิ่งใดตามมา
เฮ้ย
นะครับเข้าตึก
เลยเข้าเลยเข้าเลย
ดูนะครับ
โอ
โอ๊ยโอ๊ย้
ย
สะดุ้งเลย
ตกใจ
เสียงโคตรดังเลยอ่ะ
ยิงมันยิงจากไหนทำไมมันดังจังเลยวะ
โอ้โห
โอ้โห
แต่ละนัดนี่แม่ง ปืน
สุดยอดเลย
เสียงปืนใครอ่ะ
ตกใจเลย
เสียงปืนใครเหรอ
นกเนี่ยที่อย่างที่อย่างแหลม
เสียงปืนนกเหรอ
ในเสื้อแล้ว
เสียงโคตรดัง มอซินทำไมมันดังมอซินดังจัง
ตกใจเลยอ่ะ
ขอน้ำอ่ะ
ยอด
ตกไปกิน
เร้าใจจริงๆ
มีอาหารการกินมีข้าวกินบ้างปะ
อยากได้แม็ก119จังเลย ไอ้1911
ต้องให้มัน healing ก่อนเข้า ที่โดนหนัก เพื่อนรูนเลยเมื่อกี้นี้
SKS เยอะแยะมากมาย
กระสุน SKS ที่มันใช้ขนาดเท่าไหร่
ขนาดเดียวกับ AK ที่ผมใช้เลยอ่ะ
เออเหรอเอ้ยงั้นน่าเก็บว่ะ เพราะว่ามีอะไรจะได้แชร์กระสุนกันได้ว่ะ ก็มีมอสซิ่งอยู่เนาะ
เดี๋ยวนี้นกถนัดใช้โมซิแล้วเหรอ อ้าวตัวค้างอีก
<laughs> แต่ละคน
เสื้อผมรูนอีกละ
นะ
ลบออกแล้วโอเค
นะออกจากในนี้เลยเหรอ
เนี่ยนกออกอยู่ตรงเนี้ยหายเสียงแล้วเนี่ย
ออกจากในนี้กันเลยทีเดียว เฮ้ย ดีไหมวะ
อยากรู้ว่าดังไหม
ไปออกในป่าดีปะ
อะไรนะ
ไปออกในป่าดิ
อ้าว
เดี๋ยวผมกำลังจะกินข้าวใช่ ไปก็ได้วะ
ตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้เหรอ
มองก่อนมอง
คงไม่เจอใครแล้ว คงจะไม่ลุ้นกันตอนสุดท้ายนะ
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้
คงไม่มีให้ลุ้นอะไรตอนท้ายนะ อ๋อเย่
วันนี้ไปเมืองใหม่นะครับ